ถ้าถ้ามีลมสติอยู่กับลมนี่มันจะรู้ตัวทั้งความไงรูปที่ตั้งมันมันจะรู้หมดเลย
รู้ใช่ไหมครับไม่ใช่รูปรู้
ลบลบไปยังไงจะรู้หมดเลยใช่ไหม
ก็รู้ตัวแล้ว
รู้ตัวหมดเลย
ไอ้เนี่ย
มีสติ
รู้ลมนี่มันก็รู้ตัวด้วย เนี่ยมันรู้ตัวท้อมนี่นี่รู้ตัวท้อมนี่นี่อันนี้
ถ้ารู้ลมก็คือมันจะรู้เองเป็นธรรมชาติเลยรู้ตัวทั่วพร้อมเลย
มัน มันจะรู้เองแต่ธรรมชาติมันน่ะ
อืม
แม่นมันตัวว่า
ใช่ใช่
อ่า
เพราะเราเราเรารู้ลมแล้วเรามันก็รู้ของเรา
รู้ตัวไง
รู้ตัวถ้าถ้ามันจะง่วงเรา
อ่า
มันถ้าอย่างนี้
ก็รู้แต่ว่าพอ
นั่นแหละ
อ่า
มัน
ก็คือเป็นผู้มีสติอะว่าได้
มัน เหมือนว่ารู้ลมเราไปอย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าจิตเราไปที่อื่นอันนี้เป็นยังไงครับ
อ่า อันนั้นน่ะคือคือมันคือ คือมันถิ่มรู้คือมันถิ่มลม
ไปว่างอย่างเดียว
อ๋อไปว่างอย่างเดียวคือลืมลมลืม
ว่างอย่างเดียวแต่ว่างแล้ว
อ๋อนั่น
ลืมลู่
ว่างไม่มีสติด้วยนะ
นั่นคือ
ลืมลู่ลม
อ๋อ
อืม
ลืม
นั่นคือว่างใช่ไหมครับคือว่า
ใช่ไหมลูก
จ้ะ
อ่า
ลูกไหม
ลืมลมใช่ไหมครับเพื่อน
จ้ะ
ใช่
ไอ้เรื่องลมถิ่มรู้นะ
แต่ว่า
ว่างอย่างเดียว
รู้ รู้รู้เหมือน
เออบานนี้
ขึ้นลมลงแต่ว่า
บานนี้มันว่างมันนี่นี่ว่างว่างมองนี่ว่างว่างตัวนี้เนี่ยว่างมองต่อต่อที่มหาลมอีกนะ
ครับ
ว่างตัวนี้นะ ขันจะส่งว่างบ่ได้รูปตัวนี้ก็เป็นตนมัน เพราะว่าการส่งว่างตัวนี้เนี่ยคือตัวตัวเจตนาเนี่ยมันเป็นว่างตัวนี้มันเป็นรูปตัวนี้
อืม
แต่ว่าตัวนี้ขันขันว่างตัวนี้บ่ได้ขันว่างตัวนี้บ่ได้ขันขันบ่รู้ว่างตัวนี้เนี่ย รูปตัวนี้ก็เป็นตัวตนอีก เพิ่นจะให้เขารู้จะได้ล่ะนี่คือสติปัฏฐานไง
สี่สี่สี่
อ่า
เทวทานสี่
บาดนี้เมื่อเมื่อรู้ตัวนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเมื่อรู้ตัวนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้รู้แล้วเนี่ยเนี่ยรู้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยรู้แล้วเมื่อไหร่รู้รอบแล้วว่า เมื่อรู้รอบแล้วสติปัฏฐานรู้รอบแล้วบัดนี้บาดนี้
แล้ว หลวงตาเราเราต้องไปตรงไหนก่อนนะตั้งหลักตรงไหนก่อนครับ
อันนี้รู้ก่อนเนี่ยลม
รู้รู้รู้แล้ว
รู้ลม
รู้
ก็ไป
รู้
ลมก่อน
รู้ลม
ลม
ว่างกูรูปไง
แล้วก็ว่างแล้วก็
ว่างแล้วก็รูป
มีสติกำหนดรู้ลม
อ่า
แล้วก็ว่างแล้วก็
อืม
อันนี้เขาอันนี้ออกไง อันนี้เขาอันนี้ออกไงเนี่ย
อืม อืม
เนี่ย
ครับ
บาดนี้ เมื่อ เมื่อสติเนี่ย สติตัวนี้เนี่ย สตินี้รู้รอบ พอเมื่อสติกำหนดรู้เนี่ยเมื่อผู้รู้รู้รอบ ผู้รู้เนี่ยคือสติกำหนดเขาไปให้ผู้รู้เขาเขาบ่รู้ลมเขาบ่รู้ว่างเขารู้รูปแม่นบ่ เขารู้รอบเลยรู้รอบเลยเนี่ยเนี่ยรู้รอบเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยรู้รอบเลย รู้รอบตัวนี้ว่างแล้วเนี่ยว่างเนี่ยมันว่างว่างตัวนี้เนี่ยว่างตัวนี้ ว่างตัวนี้ว่างรอบตัวนี้เนี่ยว่างตัวนี้ว่างตัวนี้เนี่ยว่างรอบเนี่ย ว่างรอบคือว่างรูปตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่างแล้วก็รูป
เนี่ย เนี่ย เมื่อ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 ว่างรอบแล้วเนี่ย ว่างตัวนี้มันว่างตัวนี้เนี่ยว่างตัวนี้เนี่ยว่างตัวนี้เนี่ย ว่างตัวนี้ ว่างตัวนี้เนี่ย ใจเห็นรอบอยู่ จะรู้รอบอยู่ คือว่าสิ่งรู้
ครับ
อ่าคันทิ้งรูปตัวนี้เนี่ยว่างตัวนี้เนี่ย ว่างตัวนี้เฮียสว่างตัวนี้คันทิ้งรูปปั๊บเนี่ยว่างตัวนี้กลายจะเป็นตัวทันทีเลยเป็นตัวเพราะว่าเอาตัวเพราะว่าทิ้งตัวนี้ทิ้งปัจจุบัน มา มายึดตัวว่าง
เขาเรียกว่ามีเจตนา
พอมีเจตนาเพราะเพราะไปทิ้งรูปเนี่ย ทิ้งรูปคันรูปคันช่องว่างอยู่นี่ รู้แล้วนะรอบแล้วเนี่ย ก็ช่องว่างช่องกลางกระดับเนี่ยช่องนี้ก็เสยอยู่ เสยอยู่เสยอยู่เนี่ยว่างตัวนี้มันยังไม่มีตัวตนว่างตัวนี้มันยังไม่มีเจตนา
เนี่ยเนี่ยมัน
อันนี้เป็นอุเบกขานี่ตัวนี้
อ่า
อุเบกขาญาณ
รู้ลมอ่ะ
นะ
ชัดใช่ไหมแล้วก็ว่างแล้วก็มาที่รูปตอนตอนนั้นน่ะมันมันมันทิ้งรูป
นะ นะ นะ
แต่ตอนเนี้ยรู้แล้วอีอันอีอันสี่จุดอะรู้แล้วแต่นี่ถ้ามันถ้ามันรอบใช่ไหม
นั่นเห็นไหม ชัดปะแล้วล่ะชัดปะ
แล้วก็วางแล้วก็ว่างใช่ไหม
ชัดปะ ชัดปะ
ค่ะ
อ่าสติปัฏฐานในสี่อันนี้แบบ
เนี่ย
แต่ว่า
นี้เนี่ย
เนี่ยถ้า
เรายังอันนี้ไม่ได้ รอบรอบอะรอบแต่ว่าเรายังไม่ไม่วาง
อืม เนี่ย อ่า
ถ้าไม่รู้ตรงตามความเป็นจริงอ่ะจะไม่เนี่ยเขียนอย่างเงี้ยจะไม่เข้าใจหรอกไม่รู้หรอกอย่างอย่างถ้าใครเข้าไม่ถึงอะนะแต่นี่เขารู้ภายในด้วย
ใช่ ใช่อันนี้อ่ะอันนี้เข้าใจแล้วเพราะว่าเพราะว่าลูกอะรู้รู้ลมรู้รู้ชัดแล้วแล้วก็ว่างแล้ว
อ่า
แล้วตอนนี้มาแลรูปตอนเนี้ยมันมาอยู่สี่จุดแต่รอบเนี่ยมันก็รอบแล้วบางทีมันก็ไอ้นี่ไง
อ่า สะดุด
สะดุด
เออ
สะดุด
ใช่
ตึ๊บ
คันโตรอบแล้ว
ที่ที่ตึ๊บอะ
แต่แป๊บแต่แป๊บ
แล้วละคันรอบแล้ว
มันไม่ใช่เหมือนมันง่วงนะเหมือนเหมือนมันมัน
เดียวอืม
นะ
มันมันเสี้ยวซึบนิดเดียว
มีอะไรก็ แบบหัว
คือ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 ตรงนั่นแหละโตจังโตจังวะมันง่วงคือจะง่วงแต่มันบ่ง่วงดอก
มันมันไม่ง่วงแต่
มันว่าง
มันไม่
มันเหมือน
มันว่าง
ง่วงมันว่างมันไม่ทัน
อ๋อมัน มันเหมือนมีใครดึงหัว
มันบ่ทัน
สติ
น่ะ
สติตามไม่ทัน
อ๋อแล้วแล้วพอพอแล้วเราจะวางใช่ไหมถ้ามันรอบได้แล้วเราถึงวางเนี่ยเหรอ
สติตามบ่ทัน มันว่างน่ะมัน มันมันสิว่างสติปัฏฐานมันว่างมันสติ
อ่าเดี๋ยววาง
แต่
บ่ทันกำลังมันบ่พอ
ใช่ใช่
กำลังไม่พอ
ใช่แต่แต่ไอ้สิไอ้รู้รู้น่ะรูปรู้แล้วรู้ลมรู้อะไรแล้วก็ว่างเนี่ย
อืม เนี่ย อืม
รู้แล้วแล้วก็มาแลรูปเนี่ย
อืม เนี่ย
อืม
แต่แต่มันไม่ไอ้นี่แต่รอบอ่ะก็ก็รอบอยู่
อ่า
ตา
แล่รูปแล้วบัดนี้
ยังไม่วาง
คันแล่รูปแล้วบัดนี้ต่อไปแล่รูปแล้วตั้งมันมีมีมีย่านแล้วบัด
ใช่ วางก็ว่าง
ให้ตัวออกมาหาหาตาของมัน ออกมาหารูปน้องมัน
เอาออกมาเขาเรียกว่าออกมาอ่าเขาเรียกอะไร เช็คแบบทดสอบ
มาเช็ค ทดสอบ
อืม
แบบทดสอบว่าตาเราสามารถวางวิญญาณวิญญาณที่มันผ่านกระทบอายตนะภายนอกภายในได้ไหม
ใช่มันก็จะยากอยู่ตรงนี้เนาะดู
ตรงนี้แหละ
เอาไอ้ที่เอาเห็นบ่นี่ ว่างได้บ่
รู้อยู่ตรงไหน
ว่างได้บ่เยอะน่ะเยอะนี่ว่างได้บ่เยอะเนี่ย
ยังไงนะแม่น้อง
รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยเนี่ยมองไปแล้วรู้อยู่ตรงไหน
ก็ก็รู้รู้ลมรู้ว่างแล้วก็รูปอ่ะ
อ่ะแล้วแล้วในขนาดรู้แล้วรู้อยู่ตรงไหน
รู้ตรงไหน
แล้วรู้ไหม
รู้รู้ที่ลมไง
อ่า รู้
เข้าใจอย่างนั้นไหมหลวงตา
ยังเข้ายังเข้าโดดเข้าโดดออกอยู่
เออเดี๋ยวเขาออกมันต้องรู้ที่ว่างอยู่ล่ะ
โดดเข้า
อ๋อ
<laughs>
มันต้องรู้ที่ว่างนี่นี่
เนี่ยเพราะ
ว่างในความรอบ
คือ
มันมันว่างแหละแต่มันก็มันมัน
นี่ไหม
ไม่ไม่ได้หลอกถามหรอกนะแต่หลอกอยู่ <laughs> เลยรู้เลยว่าโดดเข้าโดดออก
มายึดที่ลม ใช่ ใช่ใช่ ก็รู้ลม มัน
ต้องต้องต้องรู้เดือนระว่างนี้
ไม่รอบ
อ่าเพิ่งอธิบายไม่ถูก
เนี่ยมันยังจะบ่ติด
อธิบาย
เออ
รู้นี่
ใช่
แม่ก็เข้าไปรู้ตามตรงตามความเป็นจริงเขาถึงอธิบายได้
อ่า ก็คือว่าแล้วแล้วเข้าไปเร็วแต่ว่างว่างบ่ได้พอสตินี่กำลังสมาธินี่ยังกินซี่ยังบ่ทันแก่บ่พอสิ
อธิบายได้
มันละได้
ละได้
ละไม่ได้ใช่ใช่
ทีเนี้ยเข้าใจยังแม่ แม่ตั้งตั้งรู้ที่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ซื่อๆเหมือนไม่รู้อะไร
ใช่ ใช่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 
ไม่รู้อะไรแต่อันเนี้ยกำลังสร้างความเห็นให้ นะอันนี้สร้างความเห็นให้ทีนี้ถ้ารู้ตรงนั้นกับความเห็นตรงเนี้ยมันมันรู้คู่กันเป็นมัชฌิมาปุ๊บเนี่ยคือรู้รู้แบบเสมอนะเสมอ
เราก็ต้องวาง
แม่จะเข้าใจ แล้วถึงได้ถึงได้อธิบายได้ไงถึงได้อธิบายได้
ทีนี้มันจะบ่ติดรู้ อ่าให้จะมาอธิบายนั่นล่ะ
ก็จะไม่ติดนะไม่ติดรู้อืม
คันตัวรอบรู้รู้ว่างรอบเดิมล่ะ คือจบเท่านั้นล่ะ
อ่า
จบเลยล่ะไป
วางรอบก็คือไม่มีเจตนาในรอบในรอบรู้และรอบว่าง
มันรอบอยู่มันแลรูปมันรู้ลมแล้วก็ว่างแล้วก็แลรูปเนี่ยมันรอบอยู่
อ่า
อ๋อแต่เรายังไม่วาง
อ่า
อ่าใช่
อ๋อ
เพราะเพราะเราเรายังมีเจตนาอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย รอบแล้วจะมาว่างเนี่ย
ใช่เรายังมีเจตนา
อ่าเรายังมีเจตนาตรงนี้อยู่
คันคัน คันว่างที่นี่แล้วเนี่ย รอบว่างที่นี่แล้วเนี่ยว่างวางแล้วเนี่ยแต่ต้องรอบอยู่ รอบนี้คุมอยู่อยู่นี่นี่ไม่ยากตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เนี่ย
ตรงมันเหมือนหลายจุดไง
ทีนี้ ทีเนี้ยทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยนะ
เหมือนมันดึงไปหลายจูนทำไมมาจูนกันน่ะ
อืม
รอบรอบตรงเนี้ยต้องใช้พละห้าอินทรีย์ห้ามากเพราะ
เนี่ย
ใช่
ฉะนั้น
สูงสุดนี่ไงสูงสุดเลย
เพราะฉะนั้นอ่ะเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเดี๋ยวจะพาไปตาก
อ๋อ
ไปเนี้ยแล้วมันจะสุดๆเลยตรงนี้จะกำลังรอบจะเต็มกำลังจะล้นจนล้นอ่ะล้นอ่ะเนาะพ่อเนาะ ล้นอ่ะบอกได้เลยพละห้าอินทรีย์ห้าล้นเลยเพราะแม่หน่องโอ้โหแทบตายตอนนั้นมันคือพ่อมันคือ กำลังรู้เราเนี่ยกำลังรู้กำลังว่างเราเนี่ยมันพุ่งไปเลยนะเหมือนจะพุ่งนำหน้าเราเลยนะพละห้าอินทรีย์ห้าเพราะว่าการที่เราไปทุกข์ทรมานในนั้นอ่ะมันต้องตื่นตัวและรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาทั้งภายนอกภายใน
จะให้สิหัวละ
มันมันจะรู้ภายนอกภายในหมดเลยมันรู้หมดเลย
รถละ
<laughs>